ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อมขอแนะนำเมนูเผ็ดๆนะครับผม เผ็ดแล้วก็ลิ้นชานะครับผมก็คือ หม่าล่าผัดกุ้งสดนะครับผมหรือว่าผัดหม่าล่ากุ้งสดนะครับ ครับเป็นเมนูที่เรียกว่าแซ่บลิ้นชาเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็จะฉุนๆหน่อยนะครับ หอมด้วยนะครับผม นี่ครับผมสูตรขายดีนะครับขายได้นะครับเป็นอาหารตามสั่งก็ได้ครับเป็นกับแกล้มหรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะครับผม ครับวัตถุดิบก็มี กุ้งแชบ๊วยนะครับกระเทียมนะครับกระเทียมกลีบนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับล้างทุกอย่างนะครับต้นหอมซอยนะครับผม พริกแกงเผ็ดนะครับผม ดูตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ครับกระเทียมก็แยกเป็นทั้งสับ และก็ทั้งซอยเป็น ชิ้นบางๆนะครับผม แล้วก็มีอะไรต่อนะครับคอยดูนะครับ ครับก็จะมีต้นหอมนะครับ เห็ดออริจินะครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับผม ครับน้ำตาลทราย ครับ น้ำมันงาครับซีอิ๊วขาวน้ำมันพืชนะครับผม พริกหอมนะครับแล้วก็ยี่หร่าคั่วแล้วก็พริกหม่าล่านะครับผม ครับนี่ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ ครับส่วนพริกแห้งนี่เดี๋ยวเราก็จะคั่วนะครับผม อันนี้เป็นผงหม่าล่านะครับ ครับมีทั้งยี่หร่าป่นนะครับหม่าล่าแล้วก็พริกหอมนะครับผม ครับดูผมตามไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อล้างกุ้งเสร็จแล้วครับล้างด้วยเกลือและน้ำส้มสายชูนะครับปอกเอาหัวออกนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็เอาเส้นหลังดำๆออกนะครับผม นี่ครับ สะอาดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะเตรียมลงมือทำนะครับ ครับทำยังไงต่อก็เป็นขั้นตอนของผมนะครับที่เคยทำคลิปที่แล้วนะครับสำหรับการทำกุ้งนะครับผม ทำยังไงนะครับให้กุ้งเด้งนะครับแล้วก็มีความสดนะครับผม นี่ครับก็เห็ดออริจิเราก็หั่นแล้วนะครับหั่นตามที่เราต้องการนะครับส่วนข้าวโพดอ่อนเราจะไม่หั่นนะครับ เอาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ครับทานแล้วก็กรุบกรอบแล้วก็มีความหวานด้วยนะครับผม นี่ครับคั่วพริกก่อนนะครับ ครับ เอากรรไกรหั่นเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็นำมาคั่วให้หอมนะครับสำหรับพริกแห้งนะครับผม ครับแล้วตั้งน้ำเดือดๆนะครับเอากุ้งลงไปลวกนะครับให้สุกประมาณ 50% นะครับ ครับแล้วก็ช้อนขึ้นมาได้เลยนะครับ ครับหลังจากช้อนขึ้นก็เอา นำมาใส่ในน้ำเย็นนะครับแช่ในน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นจัดๆนะครับผมครับเนื้อกุ้งก็จะเด้งนะครับมีความเด้งนะครับนี่ครับน้ำแข็งแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับเย็นเลยนะครับผม นี่ครับแล้วจากนั้นก็ตักขึ้นนะครับพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับผม จากนั้นก็มาตั้งกระทะเลยครับใส่น้ำมันไปหน่อยเลยครับใส่กระเทียมที่เราทุบไว้เมื่อสักครู่นะครับลงไปผัดให้หอมนะครับผม นี่ครับหอมนะครับหอมกระเทียมนะครับจากนั้นก็ใส่ พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ ใส่พอประมาณนะครับผม ครับจากนั้นก็ใส่ยี่หร่าคั่วนะครับพริกหอมนะครับลงไปนะครับ แล้วก็ พริกหม่าล่าด้วยนะครับใส่ลงไปนะครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับน้ำมันงานะครับช่วงนี้ก็ใส่ลงไปผัดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายด้วยนะครับ นี่ครับผัดให้หอมครับช่วงนี้ก็จะมีความฉุนนะครับผม ครับเป็น บางท่านอาจจะชอบเคยทานที่แบบเป็นย่างนะครับ หม่าล่าย่างนะครับผม อันนี้ก็จะเอามาผัดนะครับผัด นี่ครับใส่ เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับผม ครับผงปรุงรสหน่อยนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผม จะเป็นยี่หร่าคั่วด้วยนะครับยี่หร่าคั่วนะครับ ใส่ไปทุกอย่างเลยนะครับจากปริมาณนะครับผม ครับมีความหอมและก็ฉุนนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปผัดเลยนะครับ ครับ ข้าวโพดอ่อนก็จะไม่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยไม่หั่นนะครับทานเป็น ชิ้นๆเป็นฝักๆแบบนี้นะครับอร่อยนะครับ ครับผัดให้ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับให้พริกคลุกเคล้ากับ ผักให้ทั่วนะครับผม นี่ครับผักก็จะเริ่มน่วมลงนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เราก็จะปิดฝาหม้ออบไว้สักพักนะครับผม นี่ครับปิดไว้สักพักหนึ่งครับผม แล้วเปิดมาแล้วนะครับนี่ครับน่าทานมากเลยครับผักมีความนุ่มนิ่มหน่อยๆแล้วนะครับ สุกทั่วกันนะครับ ครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับทำตามได้เลยนะครับผมจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปผัดนะครับผม ครับเดี๋ยวก็จะมีใส่อะไรต่อนะครับคอยดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็ชิมรสชาติไปแล้วนะครับผม ครับยังขาดเหลืออะไรก็เติมได้เลยนะครับ ครับน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆครับลองทำทานนะครับ ครับ สำหรับสมาชิกในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น กับข้าวหรือว่าเป็นกับแกล้มได้เลยนะครับ ครับจากนั้นก็ใส่พริกหม่าล่าเพิ่มลงไปนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับ พริกหม่าล่านะครับผมแล้วก็ พริกที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะครับผม แล้วก็กระเทียมนะครับที่ซอยไว้นะครับบางๆครับ จากนั้นใส่อะไรต่อนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับนี่ครับต้นหอมนะครับต้นหอมซอยนะครับ ครับเพิ่มความหอมความอร่อยอีกนะครับผม นี่ครับน่าทานมากเลยนะครับ ครับถ้าน้ำมันแห้งไปก็เติมไปนิดนึงได้นะครับแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผม นี่ครับ น้ำจะอร่อยมากเลยนะครับ ครับเมื่อทานแล้วนะครับนี่ครับตักใส่จานเลยครับเมื่อทานแล้วจะมีความรู้สึกเผ็ดลิ้นชาเลยนะครับผม ครับผมครับชวนเชิญทำตามผมได้นะครับถ้าอยากทานเมนูนี้นะครับ รับรองอร่อยนะครับอร่อยเด็ดนะครับไม่ว่าจะทำ ขายก็ได้นะครับผม ขายดีนะครับเมนูนี้นะครับ ครับหาทานยากนะครับหม่าล่าผัดนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นปิ้งหรือย่างนะครับผม ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมต้อม ชาแนล53นะครับผมสวัสดีครับ